สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ ลดให้พิเศษในช่วงสงกรานต์แต่ว่าเป็นหมายถึงว่าเดือนเมษายนนะครับ เราลดเรื่องช่วงสงกรานต์ไปแล้วเนาะแต่ว่ารอบนี้ลดเพิ่มให้ แต่ว่ามีแค่5วันเท่านั้นก็คือวันที่20เมษายนถึงวันที่25เมษายนวันที่25เมษายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ ไอเป็นพิเศษเพิ่มให้อีกรอบหนึ่งเนาะเป็นรอบสุดท้ายในเดือนเมษาครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่5ของปีเผลอแป๊บๆอีกเดือนเดียวก็จะกลางปีแล้วนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด6ดวงจะมีการ move หรือ transit ของดวงดาวทั้งหมด7ครั้งมันค่อนข้างเยอะมากๆไม่สามารถพยากรณ์ได้ในคลิปเดียวแน่ๆเพราะว่าแค่ EP แรกเราแบ่งออกไปเนี่ย4ดวงเนี่ยก็20นาทีแล้ว3ดวงก็20นาทีดังนั้นเนี่ยก็เลยเอาเป็นว่าถ้ามันควบกันเนี่ยมันก็คงต้องเป็น40นาทีนะครับมันก็นานเกินไปก็เลยขอแบ่งออกเป็น2 EP แล้วกัน EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้จะมี ดาว2ดวงที่เป็นดาวรวมหนึ่งในตรีเทพก็คือดาวพฤหัสบดีดาวราหูและดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวตรีเทพที่จะย้ายเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวเลยแล้วเราพูดไปแล้วใน EP แรกคือพฤหัสกับราหูเจาะลึกให้แล้วก็พูดไปแล้วดังนั้นเนี่ยไปค้นหากันที่เราพยากรณ์ไปแล้วได้นะครับจะได้รู้ข้อความทั้งหมดว่าดวงดาวกำลังจะสื่อสารอะไรกับเราเพื่อเป็นแผนที่ให้เราต้องเดินทางอย่างถูกต้องเดี๋ยวดาวดวงนี้ที่กำลังจะย้ายใน EP นี้ก็คือ EP ที่2เนี่ยคือดาวเสาร์ก็ควรจะต้องฟังด้วยและจะมีเจาะลึกดาวเสาร์ให้ตามมาจากครบ12ราศีแล้วใน EP ที่2นี้นะครับก็จะมีดาวเสาร์ย้าย ก็ติดตามกันได้เจาะลึกให้ครับผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาตุลทางทิศ ใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีตุลตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัว กันก่อนนะครับ ขอพูดอีกนิดหนึ่งดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนอริพอโคจรนิ่งถอยหลังอยู่ในราศีมีนซึ่งตั้งแต่เดือนมกราเลยครับประมาณวันที่29มกราคมจนถึงวันที่2มิถุนายนทั้งหมด5เดือนไปเลยครับคือปกติไม่เคยมีมาก่อนดาวศุกร์ผมไม่เคยเจอมาก่อนประมาณที่ผมพยากรณ์มาประมาณ 6-7 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นดาวศุกร์โคจรถอยหลังได้นานเบอร์นี้เลยนะครับและอย่างหนึ่งดาวเสาร์จะเข้ามากระแทกละนะครับดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยโอ้โห เตรียมตัวเลยครับดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบช็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าดาวศุกร์ถอยอยู่ในเรือนวินาศของดวงโลกและดวงเมืองไทยด้วยดังนั้นต้องเกิดเหตุร้ายไม่ใช่เหตุดีและดาวศุกร์เองก็อยู่ในตำแหน่ง วินาศดวงเดิมอยู่ในตำแหน่งเดิมในพื้นดวงชะตาของดวงเมืองด้วยครับพอดาวเสาร์มาปุ๊บเข้าเรือนวินาศเนี่ย จากภพดีไปภพร้ายอะครับแล้วมันก็เป็นคู่ศัตรูแรงด้วยดาวพระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูค่อนข้างเป็นเอกเป็นเด่นเป็นเอกเป็นเด่นครับเป็นเอกเป็นเด่นจะมีดาวอาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดดาวศุกร์กับเสาร์เส้นศัตรูคือพูดง่ายๆว่า ขัดทุกอย่างเพื่อให้ หมายถึงว่าไม่สมหวังทุกอย่างเลยความรักการเงินการงานไม่สมหวังสักอย่างนะครับความรักก็ผิดพลาดการเงินก็มีปัญหาฝืดเคือง การงานก็มีงานเข้าทำนองนั้น ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือพุธราหูพุธราหูคู่คดีความคู่วิวาทคู่ปะทะคู่ผลประโยชน์นะครับ อีกตัวหนึ่งเหรอ จันทร์กับเสาร์คู่ผัดพรากนะครับจาก เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นลักษณะจันทร์กับเสาร์นี้ก็ไม่ต่างกันเลย ศุกร์กับเสาร์เนี่ยร้ายกว่าจันทร์กับเสาร์แต่ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยแก้ยากแต่จันทร์กับเสาร์แค่พลัดพรากจบแก้ได้แต่ดาวศุกร์กับเสาร์แก้ยากมากวิธีการคืออย่าไปยุ่งกันอย่าไป โสดอยู่แล้วก็โสดต่อไปคือไม่ใช่ว่าคบใครไม่ได้นะครับคบได้แต่อย่า keep ห้าม keep ถ้า keep connection ปุ๊บเนี่ยเต็มตัวเลย คือ ปังปีอะครับปังปีนาศดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศศุกร์กับเสาร์เจอกันคือความขัดแย้งขัดแย้งทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันขัดได้มันขัดแย้งหมดเลยแล้วมันก็เป็นอะไรที่คนละขั้วเหมือนขั้วบวกขั้วลบที่อยู่คนละขั้วกันไม่ได้หมายถึงมาเจอกันแล้วดูดกันนะแต่หมายความว่าขั้วบวกกับขั้วลบที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันคือการที่ มันคนละอันกันไม่ใช่อีกอันนึงที่มาแล้วมาดูดกันแบบนี้ไม่ใช่แต่มันหมายถึงว่าขั้วบวกขั้วลบที่มันไม่ถูกกันหมายความว่าเหมือนกับ คนนึงเป็นคนใจร้อนคนนึงเป็นคน ขี้หงุดหงิดพอเจอกันก็โอ้เหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันทำนองนั้นนะครับ ศุกร์เสาร์เนี่ย ศุกร์เสาร์แปลว่าเจอเรื่องที่ต่ำกว่าตนเรื่องที่มันไม่ถูกใจเลยสักอย่างอะไรก็ไม่สมหวังอะไรก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ดีทำนองนั้นไม่เคยมีความสุข ศุกร์เสาร์คือความไร้ความสุขไม่มีความสุข ตามจริงมันแปลว่าสุขสุขดิบดิบแต่ว่ามนุษย์เราอาจจะมองว่ามันไม่มีความสุขเพราะว่า เวลามีความสุขแล้วมีความทุกข์เข้ามาแทรกอ่ะ มันไม่สุขอะครับเข้าใจปะเหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่ต้องคิด มีความระแวงตลอดเวลาเคยไหมเวลาแต่งงานเหมือนกับเราเห็นคนนึง ที่เป็นเพื่อนเราอะแต่งงานไปแล้วแบบ แฟนเป็นคนเจ้าชู้มากเลยก็คิดหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าแฟนเราจะไปมีชู้เมื่อไหร่แฟนเราจะไป กิ๊กกักกับใครหรือเปล่ามันคือความระแวงแบบนั้นนะครับ ศุกร์เสาร์คืออย่างนี้เลยคือสุขที่ได้รักกันที่ได้มาเจอกันครอบครองกันเป็น สามีภรรยาผัวเมียกันเนี่ยแต่ข้อเสียคือมันระแวงตลอดเวลาเลยว่า คือมันกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะใครมีพระเคราะห์ดาวศุกร์เสาร์เนี่ยผมมีเนี่ยแหละคนหนึ่งบอกเลยมีนะครับไอ้ศุกร์เสาร์เนี่ยระวังมากๆใครมีนะครับมันจะหมายถึงความไม่ได้ดั่งใจจริงๆเกิดมาไม่ได้ดั่งใจทำอะไร ไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆไม่ครับมันมีความยากมาก่อนเลยทำอะไรก็ยากมันรู้ไหมว่าชีวิตผมเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงใครที่มีแบบนี้หรือจะได้เจอแบบเนี้ยมันจะหมายถึงเวลาขึ้นช้ากว่าคนอื่นเขาเหมือนเดินขึ้นบันไดเหนื่อยมากคือแบบขึ้น100 ขั้นนะครับคือหมายถึงว่าขึ้น100 ชั้นอย่างเงี้ย บันไดขึ้น100 ชั้นแต่เวลาลงเหมือนลิฟต์คือหมายความว่ากดลิฟต์ลงปึ๊บปั๊บเดียวลงไปถึงแล้ว ไม่ได้หมายถึงว่าขึ้นบันไดแล้วลงบันไดนะครับขึ้นบันไดคือขึ้นยากขึ้นกว่าจะประสบความสำเร็จได้แต่เวลาลงลิฟต์ครับเหมือนกับว่าลงวืบลงมาเลยตกหัวทิ่มลงมาเลย เนี่ยแหละเป็นอย่างนี้ศุกร์เสาร์มันคือความที่แบบ อะไรก็ได้ที่มันขัดแย้งกันอะไรที่มันไม่โอเคไม่ดีอ่ะพอเข้าใจคอนเซปต์เนาะแล้วเดี๋ยวเป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับก็อาจจะแปลว่าอย่าคาดหวังกับสิ่งใดแล้วกันจนถึงวันที่2มิถุนายนเดี๋ยวดาวศุกร์จะออกมาเป็นประในราศีเมษค่อยว่ากันแต่จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็จะอยู่รอดปลอดภัยละนะครับอันนี้เฉพาะดาวจรแต่ใครมีในพื้นดวงก็ทำใจนะครับ ก็ฝึกตัวเองว่าอย่าคาดหวังนะครับถ้าคาดหวังผิดหวังทันทีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอยากกินอะไรก็ไม่มีอยากจะซื้ออันนู้นก็ไม่มีอันนี้ก็หมดอันนั้นก็ไม่มาเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นวันเมื่อวานนี้แล้วผมรู้ไงว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ไม่ดีของผมอะ พอเวลาไปแล้วมันก็จริงๆอะ ไฟก็ดับน้ำก็ไม่มา คือมันมีพายุฤดูร้อนมันก็เลยแบบไฟดับแต่โชคดีที่ดับแป๊บๆก็เลยยังได้ลูกค้าอยู่ น้ำไม่ไหลอีกทั้งวันมาประมาณ6 โมงคือไม่มาตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นไม่ถึงไปอีกทุ่มนึงประมาณทุ่มนึงถึงมาอย่างเงี้ยครับ โอ้ ดีนะที่เราลองน้ำเอาไว้ก่อนกรองน้ำไว้ก่อนมาเลยแบบยังมีใช้แบบถูๆไถๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความเนี่ยเราต้องแก้ไขเราต้องตระเตรียมเอาไว้เพราะมันบ่อยมากเลยนะเพราะว่าเขาซ่อมประปาอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเนี่ยครับก็จะเป็นประจำเลยแล้วก็แบบน้ำไม่ไหลบ่อยมากมันไม่ได้เป็นทุกคนนะมันเป็นเฉพาะซอยผมเพราะผมเป็นซอยลึกแล้วมันก็อยู่กันเยอะแล้วท่อประปาก็แตกบ่อยด้วย ไฟก็ดับบ่อยอะไรก็ไม่รู้นักหนาคือแบบอยู่ที่ไหนก็เป็นขนาดอยู่ในตัวเมืองอยู่ติดถนนใหญ่อะครับก็ยังเป็นพอมาอยู่ในหลืบกับเขา ก็เป็นอีกละคือแบบมันเป็นอะไรนักหนากับเรื่องไฟกับเรื่องน้ำเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันชีวิตผมเนี่ย มันมีปัญหาตลอดอะ แต่อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีปัญหาสมัยก่อนนี่ยังแบบเด็ดดับหายหายนี้โอเคดีขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ละโชคดีหน่อย เพราะไม่งั้นงานทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ลูกค้าก็ลำบากละแต่ว่าโอเคประมาณนี้นี่แหละคือความสุขกับเสา คือพูดง่ายๆว่าอย่าคิดอย่าคาดหวังอะไรเลยไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ดังใจสักอย่างเนาะอ่ะมาดูดวงแรกคือดาวพุธย้ายราศีในดวงนี้อ่ะไม่ในคลิปนี้นะครับดวงแรกวันที่17พฤษภาคม68ในราศีพฤษภดูไทม์ไลน์ดาวพุธนิดนึงครับดาวพุธเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมอยู่ในราศีกุมโคจรเข้าสู่ราศีมีนถอยหลังในราศีกุมเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนอันนี้พูดเนี่ยคือหมายถึงการเดินของดาวพุธจริงๆนะสับไปสับมาระหว่างภพดีภพเสียอยู่อย่างเงี้ยทั้งหมด3รอบนะครับตอนนี้อยู่ที่ราศีอริแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษในเดือนหน้าในต้นคลิปที่แล้วแล้วก็คลิปนี้ก็จะเดินเข้าสู่ราศีมรณะอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องระมัดระวังแล้วล่ะเพราะดาวพุธนั้นตกราศีพฤษภภพมรณะนั่นเองซึ่งมีดาว2ดวงรอรับอยู่ก็จะเป็นการชุมนุมกันของดวงดาวแต่ไม่ต้องตกใจมันอยู่แค่แป๊บๆเดือนเดียวเดี๋ยวมันก็ไปละนะครับอาทิตย์อยู่แค่เดือนเดียวคือ15พฤษภาถึง14มิถุนายนประมาณนะโดยประมาณส่วนดาวพุธก็จะอยู่ประมาณ1เดือนคือ17พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงประมาณปลายเดือน มิถุนายนนะครับก็จะย้ายออกมาเรือนสุภะทีนี้ มฤตยูกุมอีกทีหนึ่ง มฤตยูเนี่ยอยู่มา7ปีละขอโทษอยู่7ปีแต่อยู่มาแล้ว3ปีครึ่งเหลืออีก3ปีครึ่งประมาณครึ่งทางแล้วนะดาวมฤตยูอยู่ประมาณผ่ากลางราศีพฤษภละดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอยู่ในเดือนมรณะคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบ คือผมก็เจอมาแล้วนะไอ้มฤตยูในเรือนมรณะเนี่ยจะหมายถึงอะไรมันจะหมายถึงว่า ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้ครับมฤตยูตัวนี้ไม่มีเจ้าเรือนดังนั้นเราทายากแต่ให้เราดูตามพื้นดวงชะตาของตัวคุณว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ในราศีพฤษภกับราศีพิจิกถ้าอยู่ในราศี พฤษภมีดาวที่ดีกับพิจิกดาวที่ดี ดาวมฤตยูจะพลิกไปในทางที่ดีครับอันนี้คือโชคดีแต่จะมีข้อเสียพ่วงมาด้วยมฤตยูในเรือนมรณะจะหมายถึงมีโรคลึกลับเกิดขึ้นผมเป็นโรคไทรอยด์นี่ครับ ผมเนี่ยดาวมฤตยูในเรือนมรณะเนี่ยเป็นโรคไทรอยด์ อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นอยู่ๆมันก็เป็นนะครับมันไม่เคยเป็นมาก่อนโรคนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนอยู่ๆก็เป็นแต่โชคดีที่ว่าเราไปรักษาแล้วมันดีขึ้นก็ถือว่ามันจะเป็นก่อนเป็นหนักก่อนแล้วเราไปรักษาหายมันไม่ได้หายหมายถึงว่าดีขึ้นมากก็ถือว่าใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่ต้องกินยาตลอดเพราะผมก็ไม่แอนตี้เรื่องกินยาเพราะยามันเม็ดเล็กมากเลยถือว่าโอเคไม่ได้ครณาผมหรอกนะเพราะว่าผมต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการกินยา นี่คือข้อดีคือหมายว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เดือดร้อนกับการกินยาแต่ว่ามันทำให้อาการดีขึ้นนั่นเองก็เอาเป็นว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียก็แก้ไปซะเนาะแต่คนที่มีดาวร้ายครับอันนี้เต็มตัวเลยนะเต็มตัวพลิกผันไปในทางที่ร้ายวิธีการตั้งรับเตรียมรับอีก3ปีครึ่งใครยังไม่เกิดโชคดีนะแต่ก็อีก3ปีครึ่งเชียวนะครับยาวยิ่งกว่าดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนซะอีกนะครับ ดาวเสาร์ในราศีมีนแค่2ปีครึ่งแต่อันนี้อยู่3ปีครึ่งนะครับอีกตั้ง1ปีเพิ่มมา1ปีเลย ดาวเสาร์ย้ายไปเรือนเมษ1ปีละดาวมฤตยูถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ย ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างอีกยาวนานนิดหนึ่ง ดังนั้นตั้งสติดีๆสำหรับคนที่มีดาวร้ายในราศีพฤษภกับราศีพิจิกถ้าใครดูไม่เป็นปรึกษาดูดวงส่วนตัวตอนนี้ลดราคาค่าครูให้แล้วก็อย่าลืมถามด้วยนะเพราะผมไม่รู้นะว่าใครต้องการรู้หรือไม่รู้นะครับก็บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้ก็ถามเอานะครับมาถามได้มีค่าครูทีนี้เรามาดูกันต่อดาวพุธเนี่ยตกมรณะระวังการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนความว่าเดือดร้อนคือมรณะมรณะคือความเสียหายและเดือดร้อนความวุ่นวายใจความทุกข์ใจนะครับจะเกิดขึ้นพุธเนี้ยมาจากเรือนวินาศกับเรือนสุภะแปลว่าคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายนะครับ พุธเนี้ยแปลว่าการสื่อสารอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าความเสียใจก็แปลว่าอาจได้รับข่าวร้ายครับ วินาศทางไกลได้รับข่าวร้ายจากทางไกลนะครับสุภะมรณะเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นเหมือนกันก็แปลว่าผู้ใหญ่ ได้รับข่าวร้ายผู้ใหญ่จากต่างถิ่นแดนไกลนะครับมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นในบางสิ่งบางอย่างที่ ก็ต้องทำใจที่ต้องมันจะต้องเป็นไปเพราะว่าเอาพูดเลยว่าผมก็เพิ่งเจอตอนหลังจากตึกถล่มได้แค่ประมาณ 2-3 วันก็คุณลุงของผมก็เสียชีวิตครับ ก็เสียไปแล้วเหมือนกันก็หมายถึงว่ามีเรื่องข่าวร้ายจากทางไกลเหมือนกันเป๊ะเลยครับเพราะว่าอยู่กรุงเทพแต่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพแต่ว่าคุณลุงเสียอยู่ที่กรุงเทพเนาะก็ ตามจริงแกไม่ได้อยู่กรุงเทพหรอกแก ย้ายไปอยู่กรุงเทพกันปั๊บเองครับคือตามจริงไปไปมามาอยู่แต่ว่า ไปอยู่กรุงเทพได้ปั๊บเดียวประมาณ 2-3 ปีก็นั่นแหละก็ไปปลูกบ้านอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่นานก็เสียชีวิต ก็อยู่ที่นั่น ก็ เป๊ะเลยเหมือนแบบนี้เลยคือคุณอาจจะได้เจอแนวนี้ก็ได้ครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องร้ายแบบ ถึงกับขั้นเสียชีวิตนะครับแต่มันอาจจะหมายถึงได้รับข่าวร้ายอะไรบางอย่างก็ได้จากแดนไกลแต่เอาว่าเป็นข่าวร้ายไม่ใช่ข่าวดีเพราะว่ามันอยู่ในเรือนมรณะนะครับก็เอาเป็นว่าปั๊บเดี๋ยวมันก็ผ่านไปบางทีอาจจะไม่เกิดอะไรก็ได้อย่าเพิ่งตกใจ มันเป็นอะไรที่ บางทีเขาว่าข่าวร้ายจากแดนไกลอาจจะเหมือนกับสมมติเหมือนกับแผ่นดินไหวแล้วตึกสตงถล่มนี้ครับมันก็เป็นข่าวที่สลดเหมือนกันเนาะที่ผมก็เหมือนกับเป็นคนเหมือนอยู่กรุงเทพไงก็คือทางไกลก็คือมีข่าวแบบเนี้ยก็น่าสลดหดหู่เหมือนกันก็เป็นทำนองนี้ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่มันก็คือข่าวหนึ่งที่ช็อกคนทั้งประเทศเหมือนกันเห็นไหมครับก็อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้หมายถึงญาติพี่น้องของเราทั้งหมดก็ได้แต่ก็อาจจะเป็นก็ได้เพราะว่าสุภาพแปลว่าผู้ใหญ่ไง ต่อไปดาวเสาร์ครับดวงที่2เข้าสู่ราศีมีนวันที่19พฤษภาคม68ดาวเสาร์อันนี้จะพูดแค่นิดหน่อยคือข้อดี1เสีย1แล้วก็การแก้จบ แล้วไปดูต่อในคลิปหน้าคือการเจาะลึกดาวเสาร์เพราะว่าถ้าบอกไปหมดเดี๋ยวจะไม่ไปฟังในคลิปหน้าเนาะ ดาวเสาร์เนี่ยออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในเรือนอริเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะสำหรับคนตุลว่า คุณเนี่ยจะได้ ดาวเสาร์ในเรือนอริ2 ปีครึ่งที่ต้องคือค่อนข้างยาวนานจะต้องระมัดระวังให้มาก วิธีการแก้ก็มีเดี๋ยวจะให้ไปนะครับเอาข้อดีก่อน หายากมากเลยปุตตะอริเนี่ยนะครับปุตตะอริข้อดีคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเอาข้อเสียก่อนเพราะว่าข้อดียังคิดไม่ได้เอาข้อเสียก่อน ข้อดีแทบไม่มีครับแต่ข้อเสียเยอะเลยแต่ว่ามันก็แค่ดาวดวงเดียวอย่าเพิ่งคิดมากเนาะดาวเสาร์ข้อเสียปุตตะอริก็หมายถึงว่า มีปัญหากับบุตรบริวารตามจริงมันจะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนความเสี่ยงหมายถึง ความสมหวังด้วยนะครับ มันไปตกอริหมดเลยก็เดี๋ยวไปฟังคลิปหน้าเยอะแยะเลยที่เราต้องพูดมีเรื่องพูดเยอะมากสำหรับปุตตะอริแต่ผมจะพูดแค่เรื่องเดียวที่ไม่ได้สำคัญมากแต่แนะนำให้ฟังก็คือปุตตะอริคือมีปัญหากับบุตรบริวารนะครับและก็สัตว์เลี้ยงมี3อย่างนี้ที่ต้องระวังในสิ่งที่ผมจะพูดให้คลิปนี้ในด้านเสียก็คือสัตว์เลี้ยงจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนหมายความว่า สัตว์เลี้ยงอาจจะแบบ พิการไปหรือคือมีนะ พี่เขาอ่ะ ที่รู้จักกันเนี่ย ก็เขาก็ เจอสัตว์เลี้ยงที่เป็นลักษณะนี้เหมือนกันก็คือน้องหมาเขาแบบโดนรถเหยียบเลยสักอย่างหนึ่งก็คือขาเขาเดินไม่ได้ก็เลยต้องใส่ไอ้เครื่องอันนั้นอ่ะคานไปอะไรแบบประมาณนี้ครับก็เป็นลักษณะที่ปุตตะอะไรคือต้องเก็บเช็ดตลอดแล้วก็อะไรแบบนี้ต้องดูแลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนกว่ามันจะตุยนะครับอะไรประมาณนี้ ก็คือต้องเนี่ยก็คืออาริแปลว่าแบกรับคือต้องแบกรับ การที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราได้เลี้ยงมันมาดังนั้นเนี่ย ผมอยากก็ได้สัตว์เลี้ยงมาโดยไม่คาดฝันโดยที่แบบอยากได้แต่พอได้มาแล้วโอ้ปวดหัวกุมขมับเลย คือมันน่ารักนะแต่มันดื้อมากเลยฉลาดด้วยแต่ดื้อมันไม่ชอบฟังมันลันมากบอกเท่าไหร่เขาไม่ฟังแต่มันก็มีข้อดีก็คือมันก็น่ารักแล้วมันก็คือหมายถึงว่ารูปร่างมันน่ารักดีเพราะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่หมาไทยอะครับมันเป็น ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรเพราะว่ามันไม่ใช่หมาไทยอะมันขนยาวๆแล้วก็ แต่ว่าคำว่าขนยาวมันก็ลำบากนี่แหละครับมันไม่เหมือนน้องหมาไทยเนาะมันขนสั้นมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากแต่พอขนยาวปุ๊บโอ้โห มันอาบน้ำยากมากเลยอะไรทำนองนี้แล้วก็ มันก็จะมีกลิ่นง่ายด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาฝนตกอย่างเงี้ยอาบน้ำก็ไม่ได้กลิ่นก็โชยละอะไรแบบเนี้ยมันก็ลำบาก ทำนองนั้นน่ะทีนี้ ปุตตะอริยังหมายถึงลูกน้องลูกน้องจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนหมายถึงว่าไปทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราอะต้องปวดหัว บางทีไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรก็ไม่ถูกต้องผิดพลาดลาออกเข้าเข้าออกออกหรือไปทำของเสียหายอะไรทำนองนี้ปุตตะอริลูกไม่ได้ดั่งใจ น้อยสุดคือไม่ได้ดังใจหมายถึงว่าให้ใบซ้ายมันดันไปขวา แต่เนี่ยยังไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นหมายความว่าเขาคิดอะไรเรื่องของเขาแต่เราแค่คอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังแล้วก็มองอยู่ข้างหลังเตือนอยู่ข้างหลังอย่าไปอะไรมากมายกับเขาแต่ว่าคำว่าปุตตะอริหมายถึงว่าอาจจะไปแบบ คบเพื่อนไม่ดี ไปบางคนพูดตรงๆนะ บางคนอาจจะไปยาเสพติดหรือเปล่าอะไรอย่างใดคือไม่ได้หมายถึงว่าต้องเกิดแบบนี้เท่านั้นนะครับแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าบุตร ลูกหลานเราเนี่ยอาจจะไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจหรือต้องไปรับผิดชอบ สมมติอริคือการแบกรับคือการรับผิดชอบนะครับจะต้องเจอเรื่องลักษณะนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า2 ปีครึ่งเนาะก็ทนไปครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องเจอนะครับและปุตตะอริยังหมายถึงใครอยากจะได้ลูก ยากแล้วครับ ไม่ง่ายคนที่ได้ปุตตะอริคือคนไม่มีลูกง่ายมีลูกยากแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะมันต้องไปดูพื้นดวงก่อนแต่หมายถึงมีตอนเนี้ยมียาก อาจจะต้องใช้วิวัฒนาการทางการแพทย์นะครับก็คือทำกิฟต์อะไรก็ว่าไปบางคนก็ไม่ติดนะติดยาก ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่23พฤษภาคม68ดาวเกตโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะจากเรือนลาภะเข้าสู่กัมมะก็จะไปวุ่นวายกับดาวอังคาร ดาวเกตคือการพลิกล็อกอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่างานอาจจะเกิดการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้วิธีการแก้คือพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ทุกอย่างอยู่รอดปลอดภัยอย่าลืมนะดาวเสาร์เจาะลึกให้คลิปหน้านะครับติดตามกันด้วยมีอีกเยอะแยะเลยที่คุณต้องรู้เพราะมันสำคัญมากอยู่ในเรือนอรินะครับต้องแก้นะ อังคารคืออารมณ์จะค่อนข้างไม่ ค่อยดีเท่าไหร่หงุดหงิดมากดาวเกตเข้าไปร่วมยิ่งหงุดหงิดไปใหญ่เจอแต่เรื่องไม่ได้ดั่งใจการงานนี่จุกจิกไปหมดหมายความว่ามีเรื่องดีเทลเยอะก็เลยต้องแบบวิ่งเต้นวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่ง จนหัวหลุดก้นขวิดไปนะครับแต่ว่าก็เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับเอาประมาณว่า พยายามเบรกนะครับเบรกแล้วไปหาวิธีการแก้นะเบรกแล้วพยายามไปผ่อนคลายตัวเองให้ตัวเองแบบไม่จริงจังกับมันมากเกินไปไม่งั้นคือเอาเหมือนกับดาราเวลาสวมบทเป็นคนคนหนึ่งแล้วแบบมันเป็นบทที่แบบต้องใช้อารมณ์เหวี่ยงวีนคือมันเป็นคนละคนกันกับดาราสมมตินางร้ายเป็นนางเอกในชีวิตจริงอ่ะคือหมายความว่านางเอกเป็นนางร้ายถูกไหมครับมันสลับกันหมายความว่า นางร้ายอ่ะคือฉันเป็นคนดีอ่ะแต่ฉันต้องไปเล่นเหมือนกิ๊กมยุรินนะครับที่แบบบวชเป็นทางธรรมไปเลยอ่ะแต่ไปเล่นนางร้ายอ่ะครับนั่นแหละก็คือไม่ใช่ชีวิตเขาที่เป็นจริงเนาะเขาก็สมบทบาทให้มาเป็นแบบนางร้ายจิกกัดได้นั่นแหละก็คือความไม่เป็นตัวเองมันก็คือหมายถึงว่าพอมันอินปุ๊บมันเอาอารมณ์ออกยากมากเพราะดาราเวลาอินแล้วมันออกยากมากยิ่งเป็นบทที่ต้องเหวี่ยงวีนโวยวายนี่มันแบบมันอินมากเลยเนาะก็นั่นแหละก็จะออกยากดังนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปผ่อนคลายอะไรบางอย่างเพื่อให้เราแบบ หลุดพ้นออกจากพันธนาการตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะ เราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เอาเป็นว่าแบ่งรับแบ่งสู้ให้ได้ balance มันให้ถูกก็พอ balance อารมณ์ให้ได้ครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับยังไงก็สู้ๆเนาะใครอยากมีคำถามใดๆก็ปรึกษาดูส่วนตัวมีค่าครูได้ครับก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ